เรื่อง รู้เท่าทันความคิด โดยนพดล เรียบทวี เรื่องที่เล่านี้เป็นการเล่าประสบการณ์ในชีวิตของผม ซึ่งถึงจะเล่าอย่างไรก็ยังเทียบไม่ได้กับพระคุณที่องค์หลวงตาท่านเทศนาสั่งสอนพวกเรามาจนทุกวันนี้ ผู้ที่ผมเคารพสูงสุดในชีวิตมีอยู่ด้วยกัน4 คนคือพ่อแม่ผู้มีพระคุณอย่างสูงต่อชีวิตผม คุณยายผู้เลี้ยงดูอุปการะผมมาจนผมมีชีวิตที่ดีในวันนี้ซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเดือนมกราคมพ.ศ. 2549 และท่านหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ซึ่งผมมีศรัทธาในองค์หลวงปู่มั่นมาแต่เล็กแต่ไม่มีโอกาสได้กราบท่านเลยแต่ก็ยังเป็นบุญที่ได้กราบองค์หลวงตา ผมไปวัดป่าบ้านตาดครั้งแรกประมาณพ.ศ. 2538 ขณะผมอายุ 20 ปี พบองค์หลวงตาขณะท่านยังบิณฑบาตอยู่ดีใจอย่างมากที่ได้ใส่บาตรท่าน คนอื่นใส่บาตรเสร็จก็กลับไปรอที่ศาลาแต่ผมยืนชมบารมีท่านจนท่านบิณฑบาตเสร็จมายืนส่งบาตรให้โยมที่หน้าประตูวัด แล้วสายตาท่านก็จ้องมองมาที่ผมแบบดุๆจ้องเขม็งมา ผมก็ได้แต่ทำตัวรีบไม่กล้าสบตาท่าน แต่ผมก็ได้เดินตามหลังท่านเข้าวัด ห่างจากองค์ท่านประมาณ 4-5 ก้าว ใจนึกแต่ว่านี่เราอยู่ใกล้ๆพระอรหันต์แล้วนะเนี่ย ปลื้มปิติอย่างมากเกินที่จะบรรยายจริงๆไม่เคยพบไม่เคยเห็นข้อวัดปฏิบัติแบบนี้เป็นบุญจริงๆ ต่อมาผมมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพได้พกเอาความทุกข์อย่างมากมาด้วยคือผมทำพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากหลวงพ่อพุธวัดป่าสาลวันหล่นแบบกระจัดกระจายกลัวมากๆทีเดียวคิดแต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนา ใครจะปลอบอย่างไรว่าไม่มีเจตนาใจก็ไม่ยอมลงคิดขึ้นมาครั้งใดก็กลัวกลัวจะตกนรกเพราะเราทำพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้าหล่นหาย ไม่มีความสุขเลยเป็นทุกข์อยู่เป็นปีสองปี ใจคิดว่าไม่ได้เจตนาแต่เป็นของสูงก็ยังบาปอยู่ดี ในที่สุดผมก็ทนไม่ไหวจึงตัดสินใจเขียนจดหมายมากราบองค์ท่านเพื่อเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ทราบ และผมก็ได้รับจดหมายตอบกลับมาในไม่ช้า ในจดหมายนั้นบอกว่าหลวงตารับทราบทุกอย่างแล้วตามที่ผมเล่าแต่ขอให้ทำใจให้สบายเพราะเราไม่ได้มีเจตนาให้เป็นเช่นนั้น เพียงคำตอบแค่นี้ความทุกข์ที่เหมือนภูเขาที่ทับอยู่บนอกผมพังทลายลงในวินาทีนั้นเลย มันโล่งสบายหมดกังวลไปสิ้น จนทุกวันนี้ไม่เคยคิดเรื่องนั้นแล้วทุกข์ใจอีกเลย ที่ผ่านมาใครพูดอย่างไรผมก็ไม่ยอมลงใจแต่เป็นท่านแล้วผมลงใจหมด จดหมายฉบับนั้นผมเก็บอยู่หลังรูปท่านใส่กรอบไว้บนโต๊ะหมู่บูชาที่บ้าน จากนั้นผมก็ได้ไปปฏิบัติที่วัดป่าบ้านตาดเป็นประจำ เคยโดนท่านดุแบบอ้อมๆซึ่งผมอาจคิดไปเองก็ได้จึงขอไม่เล่ารายละเอียด จนท่านออกช่วยชาติก็มีคนตำหนิท่าน ผมเคยนอนไม่หลับคิดถึงแต่เรื่องที่มีคนว่าท่าน จนได้ฟังเทศท่านวันหนึ่งที่ท่านบอกว่าตัวท่านเองไม่คิดอะไรใครชมใครติ ท่านสงสารแต่ลูกศิษย์ที่รับไม่ได้เพราะเห็นครูอาจารย์โดนด่าผมนี่น้ำตาจะไหลเมื่อได้ยินท่านพูดเช่นนี้ วันเวลาผ่านไปกิเลสผมยังหนาเหมือนเดิมแต่ความเคารพศรัทธามากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งปีพ.ศ. 2542 ผมเรียนจบแล้วมีโอกาสได้บวชและไปปฏิบัติที่วัดป่านาคำน้อยของท่านหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี คุณยายผมเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้แต่นั่งรถจากโคราชไปส่งผมถึงนาคำน้อย ผมถือว่าเป็นบุญของผมอย่างมากที่ได้พบองค์หลวงพ่ออินทวายและวัดแห่งนี้ อยู่มาวันหนึ่งเทียนไขหมดผมจึงหยิบเทียนไขจากศาลาไปใช้ที่กุฏิ ผ่านไป3 วันมานั่งจับผิดตัวเองตรวจดูตัวเองว่าเราทำอะไรผิดวินัยบ้างหรือเปล่า คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟุ้งซ่านไปเรื่อย จนเหลือไปเห็นเทียนไขที่หยิบของท่านอื่นมาโดยไม่ได้ขอ จึงสงสัยตัวเองว่าจะปาราชิกหรือเปล่า โอ้โห ทีเนี้ยใจร้อนวาบขึ้นเลย ตายตายเราปาราชิกขาดจากความเป็นพระแล้ว กลัวบาปจนร้องไห้ กวาดวัดไปในป่าก็ร้องไห้อยู่คนเดียว พ่อแม่และคุณยายหวังบุญจากเราแต่เราทำบาปแล้วหนอ ไม่ยอมเล่าให้ใครฟังเก็บไว้จนสุมหัวอกแทบระเบิด จึงเล่าให้เพื่อนพระฟัง ครูบาแต่ละท่านก็บอกว่าไม่ผิดไม่มีเจตนาหยิบฉวยในจิต แต่ใจเราก็ไม่เชื่อจนไปบอกหลวงพ่อท่านก็บอกไม่ผิด ของนั่นเขาให้พระใช้ขาดก็ไปเอามาใช้ได้เลยหยุดคิดนะท่านสั่งมาด้วย ลงจากศาลาแล้วใจก็ยังคิดว่าเราทำผิดจริงๆแต่หลวงพ่อคงปลอบเรากลัวเราคิดมาก กลับมาร้องไห้กลัวบาปในป่าคนเดียว จนวันหนึ่งครูบาก้องซึ่งตอนนี้ท่านคงอยู่ที่จันทบุรี นำหนังสือของหลวงตามาให้ ผมอ่านไปจนถึงประโยคหนึ่งที่หลวงตาท่านเทศว่าที่เราทำไว้มากน้อยยามเราประสบความทุกข์ความเดือดร้อน บุญนั้นจะกลับมาช่วยเรา ก็ถึงเวลากวาดวัดพอดีจึงลงมากวาด เอาไม้กวาดมาหนีบไว้ที่ขาพนมมือว่า ขอบุญที่เราทำกลับมาช่วยเราให้หายจากทุกข์ใจครั้งนี้ด้วยเถิด แล้วกวาดรอบๆกุฏิต่อ ปากก็ท่องคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เพราะใจตอนนั้นรุ่มร้อนไปหมดภาวนาไม่ได้เลย ทันใดนั้นก็มีความคิดผุดขึ้นมาในใจเองแบบไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมาว่า ให้รู้เท่าทันความคิด ใจที่ทุกข์ร้อนเรื่องเทียนไขอยู่แล้ว ความคิดอะไรผุดขึ้นมา เรื่องที่คิดยังไม่ทันจบความคิดนั้นก็ดับวูบดับวูบ คิดไปถึงตรงไหนยังไม่ทันสุดความคิดนั้นความคิดที่สงสัยนั้นก็ดับวูบดับวูบ เร็วมากจนผมยืนจับไม้กวาดนิ่งอยู่นาน พอหมดแล้วใจผมเบาสบายเย็น ผมไม่อยากเล่าให้ใครฟังเพราะเล่าไม่ถูก คนอื่นที่ได้ฟังอาจไม่รู้สึกอะไร แต่สำหรับผมแล้วอัศจรรย์จริงๆผมระลึกอยู่เสมอว่า ผมเคารพหลวงตาอย่างสูงสุดเพราะพระคุณท่านมากมาย โดยเฉพาะการเทศนาที่เป็นอัศจรรย์ของท่านซึ่งเป็นประโยชน์แก่โลกอย่างมากมายสำหรับผู้ที่สนใจ ส่วนผู้ที่ไม่ได้ใส่ใจก็นับว่าน่าเสียดายแทนเขาจริงๆ บทความโดยนพดล เรียบทวี เสียงอ่านโดยโจโฉ